การใช้งานปากกาตัดโฟมไฟฟ้า
การใช้ปากกาตัดโฟมไฟฟ้า Hot Wire Foam Cutter หรือปากกาคัตเตอร์ตัดโฟม นั้นไม่ยาก แต่ต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะเครื่องมือชนิดนี้ใช้ความร้อนสูงจากลวด หรือแท่งโลหะในการหลอม และตัดเนื้อโฟมออกไปอย่างเรียบเนียน ต่อไปนี้คือขั้นตอนการใช้งานและคำแนะนำในการใช้อย่างปลอดภัย
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม ปากกาตัดโฟมไฟฟ้า แหล่งจ่ายไฟ เช่น ปลั๊กไฟ หรือ power supply ถ้ามีสายต่อ แผ่นโฟม เช่น โฟมแผ่น โฟมก้อน หรือโฟม อี พี เอส เอ็กซ์ พี เอส โต๊ะทำงานเรียบ ไม่ติดไฟ ถุงมือกันความร้อน แนะนำ หน้ากากกันกลิ่น หรือฝุ่น ถ้ามีควันออกมา
วิธีใช้งานเบื้องต้น เตรียมพื้นที่ทำงานให้โล่ง วางแผ่นโฟมบนโต๊ะที่มั่นคง หลีกเลี่ยงของที่ติดไฟง่าย เช่นกระดาษ พลาสติก เสียบปลั๊กหรือเปิดสวิตช์เครื่อง รอประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาที ให้ลวดหรือแท่งตัดร้อนขึ้น ห้ามแตะส่วนลวดหรือตัวโลหะเด็ดขาด เริ่มตัด ใช้มือจับปากกาเหมือนจับดินสอ ค่อยๆ ลากเส้นตัดอย่างช้าๆ สม่ำเสมอตามแนวที่ต้องการ ไม่ควรกดแรง ให้ความร้อนทำงานแทนแรงกด ตัดเสร็จแล้ว ปล่อยให้เครื่องเย็นก่อนเก็บ ปิดสวิตช์และถอดปลั๊กทุกครั้งหลังใช้งาน
ข้อควรระวัง ห้ามใช้ในที่อับอากาศ ควันจากโฟมอาจเป็นพิษ ห้ามสัมผัสลวดตัดขณะร้อน ห้ามใช้ใกล้น้ำหรือบริเวณชื้น ไม่ควรปล่อยให้เด็กใช้โดยไม่มีผู้ใหญ่ดูแล
เคล็ดลับให้ตัดสวย ถ้าต้องการตัดเส้นโค้ง หมุนโฟม แทนการหมุนมือ ถ้าต้องการขอบเรียบ ใช้ไม้บรรทัดโลหะเป็นไกด์นำทาง ถ้าโฟมละลายเกินไป หรือมีควันมาก ลดอุณหภูมิ หรือปิด เปิดเป็นช่วงๆ
การตัดตัวอักษรจากโฟมด้วยปากกาตัดโฟมไฟฟ้า เป็นงานที่ทั้งสนุกและสวยงาม เหมาะกับการทำป้ายคริสตจักร งานอีเวนต์ หรือตกแต่งบ้านมาก ๆ
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม ปากกาตัดโฟมไฟฟ้าแบบแท่ง หรือแบบลวดร้อน แผ่นโฟม แนะนำเป็นโฟมแข็ง เอ็กซ์ พี เอส หรือ อี พี เอส หนา หนึ่งถึงสาม เซนติเมตร แบบตัวอักษร พิมพ์จากคอมพิวเตอร์หรือเขียนมือบนกระดาษ ดินสอหรือปากกาเมจิกสำหรับวาดตัวอักษรบนโฟม ไม้บรรทัดและเขียงรองตัด ถุงมือกันร้อนถ้ามี สีอะคริ